เป็นไงเป็นไงเป็นไง มึนไปหมดนะคะ มาดูกันเลยข้อนี้นะคะจะมีอุปกรณ์ประกอบเล็กน้อยนะคะ บอกว่าทรงกลมนะคะมีรัศมี 20 เซนน้องๆนึกถึงทรงกลมลูกบอลที่บ้าน พอเรามองเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นกลมๆแบบนี้ แบนๆเข้าไป รัศมี 20 เซนนะคะ โดยที่ทรงกลมนี้มีมวลด้วย 4 กิโลกรัม วางชิดขอบถนน ขอบถนนเนี่ยสูง 10 เซน ระวังหน่วยนะเซนติเมตร บอกว่ามีแรง F กระทำที่ส่วนบนของทรงกลม ในแนวขนานกับพื้นตรงนี้ จงหาให้หน่อยนะคะว่าขนาดของแรง F เนี่ยเป็นเท่าไหร่ที่ทำให้ทรงกลมเริ่มหมุนขึ้นบนขอบถนนขีดเส้นใต้แรงเนี้ยทำให้ทรงกลมเริ่มจะหมุนขึ้น แต่ยังไม่หมุนนะกำลังจะหมุนขึ้นนะคะ น้องๆ ถ้าพี่บอกว่ายังไม่เขียนแรง F ตรงนี้ สมมุติว่าเป็นทรงกลมเฉยๆเฉยๆนะคะ แรงที่กระทำต้องมีอะไรบ้าง ก็ต้องอยู่บนโลกก็ต้องมีมวลนะคะน้ำหนักเนี่ย ลงมา mg ใช่ป่ะ 40 นิวตัน และมีอะไรอีก ถ้ามีแค่นี้ต้องตกลงไปในพื้นแน่เลยนะคะ แต่การที่อยู่ได้แสดงว่าต้องมีแรงที่พื้นเนี่ยดันยก ดันยกไว้ ถามว่าถ้าไม่มีแรง F เขียนแรงกระทำครบยัง น้องบอกพี่ชมาแต่ว่ามันมาแปะอยู่กับขอบบันไดนะคะ น้องๆ ถ้ามันวางแปะอยู่เฉยๆอ่ะ มันก็ไม่มีแรงอะไรกระทำเนาะ มันก็อยู่นิ่งได้ด้วย mg กับ n แค่นั้นซิกมา F แนวดิ่งเท่ากับ 0 แต่ตอนเนี้ยมันมีแรง F นะคะ มาดึงปุ๊บ จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ ขอเชิญนะคะ Special Guest ของเรานะคะ อาจารย์พิสิทธิ์นะ มาพร้อมกับกล่อง Imperial ซึ่งไม่มีสปอนเซอร์น้องๆนะคะ ถ้าใครนะพ่อเป็นเจ้าของ Imperial นะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ ตรงนี้ มองเป็นทรงกลมนะคะ มองเป็นแบนๆ ตรงนี้คือพื้น ตรงนี้คือขอบถนน ถ้าพี่วางเฉยๆ วางแตะกันตึ๊บ ก็ต้องมี mg ฉุดลง แล้วก็มีแรงที่พื้นเนี่ยดันยกไว้นิ่งๆ แค่นั้น ไม่มีแรงอะไรจากพื้นบันไดตรงนี้ทำเนาะ เพราะว่าแค่แปะไว้เฉยๆอะแปะไว้เฉยๆ แต่นะคะ พอมีมืออาจารย์พิสิทธิ์มาเลยค่ะ อาจารย์บอกไม่มีมือแล้ว พอมีมืออาจารย์พิสิทธิ์ค่ะ ออกแรงดึงไปทางนี้ ออกแรงดึงไปทางนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะ ฟึบ มันจะมีความพยายามในการไต่ใช่ป่ะ ต้องมีความพยายามในการจะขึ้นและจะขึ้นและ แสดงว่ามันต้องมีแรงที่ขอบบันไดเนี่ยมาดันตัวนี้ไว้ ซึ่งเป็นแรง N นั่นแหละนะคะดันขึ้น โอเคป่ะพอเราเริ่มจะดึงไปทางนี้อันนี้เริ่มขึ้นและเริ่มขึ้นและดังนั้นต้องมีแรงที่ขอบบันไดดันแน่ๆแล้วตอนที่มันเริ่มจะขึ้นฟึบแสดงว่าแรงที่พื้นเนี่ย ต้องน้อยมากๆและกำลังจะลอยแรงที่พื้น N ข้างล่างตรงนี้ก็จะประมาณ0นั่นเองค่ะโอเคนะหวังว่าจะพอเห็นภาพนะคะโอเค ดังนั้นเมื่อกี้บอกเลยว่าแรง F พี่ชมาที่ทำให้เริ่มจะหมุนขึ้นบนขอบแล้วแสดงว่าแรง N ต้องประมาณเท่าไหร่ ประมาณ0เลยค่ะ แต่เมื่อกี้บอกแล้วว่าต้องมีแรงที่ขอบบันไดเนี่ยต้องดันไว้ พี่ถามหน่อยอันนี้เลยช่วยกันตอบเลยค่ะแรงที่ N ดันขึ้นเนี่ยมีทิศยังไงคะน้องๆยังไงนะน้องบอกว่าผ่านอะไรนะผ่านตรงกลางเลยพี่ชมาผ่านจุดศูนย์กลางเลยค่ะ แรง N ถูกไหม นะตอบให้พี่ชื่นใจนะน้องๆอย่างนี้ แปว ทำไมอ่ะตอนนี้ตอบพี่ซิว่ามันมีทั้งหมดกี่แรงในเมื่อ N ประมาณ0พี่ตัดทิ้ง mg แรงที่1 F แรงที่2และแรง N ที่บันไดดันแรงที่3หลอนๆไหมถ้ามี3แรงแล้วไม่ขนานกันด้วยสมดุลอยู่ได้3แรงนั้นต้องต่อไปพบที่ จุดเดียวกันค่ะน้องๆนะคะถ้าเขียนอย่างนี้นะพ่อแม่ร้องไห้เลยนะสอนแล้วหลายรอบเลยนะคะน้องๆแนวแรง F ไปทางนี้แนวแรง N ไปทางนี้ได้ไหม ไม่ได้มันไม่ต่อไปพบที่จุดเดียวกันดิใช่ปะ แสดงว่าถ้าใครเขียนอย่างนี้อาจารย์ Pisit บอกว่าผิดค่ะ ผิดนะน้องๆผิดเลยค่ะจำไว้นะคะ อย่าลืมนะพี่พูดหลายรอบแล้วเนาะ3แรงกระทำโดยที่3แรงไม่ขนานกันนะคะต้อง ต่อ3แนวแรงนั้นมาพบที่จุดเดียวกันเสมอค่ะดังนั้นตอบพี่อีกทีหนึ่งอ่ะให้โอกาส ต่อมาเลยค่ะต่อมาเลยตึ๊ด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 ตรงนี้ ขอบตรงนี้ออกแรงดัน3แรงต้องต่อมาพบที่จุดเดียวกันฟลู ตรงนี้เลยค่ะโอเคนะเขียนอย่างนี้สิถึงจะชื่นใจนะคนสอนนะคะ3แนวแรงมาพบที่จุดเดียวกันตรงนี้สมดุลได้แล้ว โอเคนะคะ ดังนั้นเรามาเขียนในรูปนี้ดีกว่าจะได้ดูง่ายๆนะคะพอเราทำอย่างนี้ได้เรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาแล้วนะคะจะหาแรง F ใช่ไหม ถามหน่อยเราควรใช้สูตรสมดุลไหน พิจารณาเลยว่ามีตัวแปรที่เราอยากรู้กี่ตัวอยากรู้ตัวเดียวแต่ตัว n เรารู้ไหมไม่รู้ดังนั้นเราควรใช้โมเมนต์ค่ะในการกำจัดโดยที่เลือกจุดหมุนให้แนวแรง n เนี่ยผ่านจุดหมุนค่ะตรงไหนดี น้องบอกตรงนี้พี่จะมา ตายแล้วนะคะ ถ้าเลือกจุดนี้เป็นจุดหมุน ไปหมดเลย ตัวนี้ไม่เกิดโมเมนต์ ตัวนี้ไม่เกิดโมเมนต์ อ่ะ ไม่ต้องหากันเลยค่ะ กลับบ้านไปนอนนะ ไม่ได้ เราจะหาตัวนี้เราต้องเก็บตัวนี้ไว้ เลือกจุดหมุนตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ จุด A ค่ะน้องๆแนวแรงนี้ผ่านทำให้ไม่เกิดโมเมนต์ ฟึบ ก็จะเกิดโมเมนต์แค่ แรง mg กับแรง F นั่นเองค่ะ อ้างเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะหมุนขึ้นแต่ยังนิ่งอยู่ นะ ยังสมดุลอยู่ก็อ้างเลยโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามค่ะ โดยที่ให้จุด A เป็นจุดหมุน โมเมนต์ทวนก็คือ mg คูณระยะทางที่ลากจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรงช่วยหาให้พี่หน่อย พี่สมมุติแล้วกันว่าจุดนี้เป็นจุด B ให้เวลาติ๊กตอกติ๊กตอกหาระยะตรงนี้มาจากข้อมูลที่โจทย์กำหนด ลองทำก่อนแล้วค่อยมาดูค่ะ ข้อนี้บอกว่ารัศมีเท่าไหร่ 20 เซนใช่ปะ ตรงนี้ 20 ตรงนี้ก็รัศมี 20 ตรงนี้ก็ 20 เพราะนี่คือรัศมี ตรงนี้ก็ 20 แต่ตรงนี้เขาบอกนี่ว่า h เนี่ยบันไดสูง 10 เซน 20 เอาไปแล้ว 10 ตรงนี้เหลือเท่าไหร่คะ ตรงนี้นะ 10 นะ โอเค ดังนั้นอยากหาสีน้ำเงินตรงนี้ เห็นสามเหลี่ยมมหัศจรรย์ไหม ก็แปลงนะคะ ใช้พีทาโกรัสเลย square root 20กำลัง2ลบ 10กำลัง2ค่ะ ก็จะได้ระยะสีน้ำเงินละ ระยะ AB เท่ากับ root 400ลบ100 ก็คือ root 300 ก็จะได้ 10 root 3เซนได้แล้ว มาแทนตรงนี้ เมื่อกี้ mg เท่าไหร่นะ 40 คูณด้วย AB คือ 10 root 3แทนเป็นเซนลงไปตรงนี้ แสดงว่าข้างนี้ก็ต้องแทนเซนเหมือนกัน นะคะ โมเมนต์ตามล่ะ โมเมนต์ตาม ฟึบ F โมเมนต์ตามรอบจุดหมุน A คูณระยะทางที่ลากจากจุดหมุนไปตั้งฉากกับแนวแรง ตัวนี้ 20 บวก 10 30 ค่ะ แทนเซนเหมือนกัน เซนตัดเซนไปได้นะคะ โดยที่ติด F ไว้ แค่นี้เองนะคะ น้องๆ ก็จะหาแรง F ได้แล้วค่ะ เท่านี้นิวตัน ซึ่งแรงนี้ก็จะเป็นแรงที่ ดึงขนานทรงกลมใช่ไหม แล้วทำให้ทรงกลมเริ่มจะขึ้นบนบันไดค่ะ โอเค เห็นป่าวว่าข้อนี้นะ เริ่มประยุกต์แล้วนะ เพราะว่าน้องๆต้องพอเห็นภาพจริงๆแล้วว่าลูกบอลกำลังจะไต่ขึ้นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ n เนี่ยต้องประมาณ0แล้วพอเริ่มจะไต่ขึ้นปุ๊บ ต้องมีแรงที่บันไดเนี่ยดันไว้ โอเคนะคะ